อ่ะไปต่อกันเทเรื่องของ การสร้างแลนด์มาร์คที่น่าสนใจนะเผื่อว่าอาจจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับเกาะลำพูนะโดยทางอบจ.สุราษฎร์ธานีก็จัดประชุมประชาคมรับฟังความคิดเห็นแนวทางการพัฒนาโครงการก่อสร้างและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะเกาะลำพูเป็นแลนด์มาร์คเมืองสุราษฎร์นะครับและก็โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำไฟฟ้าส่องสว่างถนนสายถาแพทย์นิคมครับ
อืม ค่ะ
ไปกันที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสวนสาธารณะเกาะลำพูตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการก่อสร้างและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สวนสาธารณะเกาะลำพูโดยมีนางโสภา กาญจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางสาวกาญสินีโอภาสรังสรรค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนเข้าร่วมว่า หนึ่งร้อยคนเลยนะครับ
ค่ะนางโซภาก็บอกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีนโยบายใช้เงินเลือจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจัดทำบริการสาธารณะในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวนสองโครงการคือโครงการก่อสร้างและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สวนสาธารณะเกาะลำพูหมู่ที่สองตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยงบประมาณ สามสิบเอ็ดล้านสามแสนบาทซึ่งก็เป็นพื้นที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองและเป็นเกาะกลางน้ำเป็นสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งทางพื้นที่บนเกาะและการเล่นกีฬาทางน้ำได้ด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากซึ่งปัจจุบันสภาพก็เสื่อมโทรมไปมากแล้วนะทางอบจ.สุราษฎร์ธานีก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในสวนสาธารณะเกาะลำพูก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการใช้สถานที่จึงได้ดำเนินการจัดประชุมประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นแนวทางการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ขึ้นโดยมีเป้าหมายในเรื่องของความปลอดภัยความสะอาดและก็สถานที่ออกกำลังกายต่างๆเช่นการปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่มีจำนวนว่าสองร้อยสิบจุดห้องน้ำจำนวนสี่จุดทางเดินวิ่งและก็สนามกีฬาต่างๆรวมถึงการปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่ว่าหกสิบรายแล้วก็อบจ.สุราษฎร์ธานีก็มีความตั้งใจที่จะทำให้สวนสาธารณะเกาะลำพูนี่แหละเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ
อืม ทีนี้ไปเลยโครงการนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบระบายน้ำและก็ไฟฟ้าส่องสว่างถนนสายสายถาแพทย์นิคมนะครับ
อืม
ของตำบลคุ้นทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่งบประมาณสามสิบสี่ล้านแปดแสนบาทกับก็มีเป้าหมายเพื่อทำรางระบายน้ำวางท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมปรับปรุงไล่ทางเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกเขตทางสาธารณะการติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างกับเพื่อความปลอดภัยในการใช้เส้นทางโดยมีการทำประชาพิจารณ์ไปแล้วนะครับในวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาโดยเป็นสองโครงการที่ว่าต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตชุมชนมีประชาชนนิชายบริการกันกะลุยนะครับโดยพี่น้องส่วนใหญ่การให้ความเห็นชอบครับก็จะหลังจากนี้ก็จะเร่งดำเนินโครงการตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม
อืม อืมค่ะ
สองโครงการแต่ว่าเดี๋ยว แน่นอนเพื่อคุณภาพชีวิตของคนสุราษฎร์ธานีนะและก็ที่สำคัญนี่ตาตอนนี้สวนสาธารณะลำพูนี่เป็นแลนด์มาร์คแล้วนี่
อืม อืมคนก็ไปก็ใช้บริการนั่นแหละอืม
จะยิงชัดเจนมากขึ้นเลยนะ อืมครับผม